สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะพบกับอาจารย์ Siriluk V รสกุลค่ะ แต่ไม่ใช่กายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยานะคะ วันนี้เป็นวิชาโรคจากการทำงานและการบริการอาชีวอนามัยค่ะ ส่วนปฏิบัติการในวันนี้นะคะอาอาจจะดูชุดอาจารย์ดูทะมัดทะแมงขึ้นนิดนึงนะคะ มีอาสาสมัครมายืนด้านข้างนะคะ เป็นการทดสอบสมรรถภาพกายค่ะ แล้วอาจารย์ก็มีรุ่นพี่นะคะมาสาธิตให้เรา เดี๋ยวให้รุ่นพี่แนะนำตัวค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อสุภกร รังยมีนะครับอาอยู่สำนักวิชาสาธารณสุขสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมาสาธิตการทดสอบสมรรถภาพกายครับ
ค่ะวันนี้นะคะสมรรถภาพกายในลำดับต้นเราจะต้องมีค่าสัญญาณชีพนะคะ โดยวัดด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตค่ะ เพื่อวัดและประเมิน หนึ่ง คือความดันโลหิต สอง คืออัตราการเต้นของชีพจรนะคะ ในการใช้เครื่องอ่าเราก็จะมีในส่วนของอ่าที่เป็นถุงลมใส่เข้าไปในแขนนะคะ โดยหันท่อลมด้านหน้านะคะ ไว้ด้านหน้าแขน จุดของข้อพับห่างจากตัวคับนะคะ ประมาณ สอง นิ้วอ่าสองนิ้วมือทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบเข้าไป เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตดูนะคะอ่าแล้วก็วัดนะคะ สองนิ้วให้มันห่างกันนะคะ จากนั้นก็รัดคับให้แน่นนะคะอ่าอาสาสมัครจะปล่อยแขนตามสบายวางบนโต๊ะได้เลยค่ะอ่าปล่อยแขนตามสบายนะคะ แล้วก็จะไม่กระดุกกระดิกนะคะ จากนั้นก็กดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ ก็รอจนกว่าสัญญาณของหน้าจอมอนิเตอร์ของเครื่องวัดความดันโลหิตจะหยุดนิ่งนะคะ แล้วเราก็จะอ่านผลแล้วก็บันทึกค่าค่ะค่ะ ตอนนี้ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นะคะก็จะมี diastolic blood pressure หรือความดันขณะหัวใจคลายตัวอยู่ที่ หกสิบแปด มิลลิเมตรประหลอดค่ะ มี pulse rate นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครั้งต่อนาทีค่ะ ถ้าพิจารณาดังนี้นะคะ พี่มีความดันโลหิต สูงเนี่ยที่ปกตินะคะค่าสูงหมายถึง systolic blood pressure นะคะส่วนความดันค่าต่ำอยู่ที่ หกสิบแปด ครั้งต่อนาทีอาจจะ ตอนนี้มันเช้าอยู่เนาะหรือว่าพี่อาจจะมีความตื่นเต้นนะคะความดันก็จะเบาไปนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงปกตินะคะส่วนค่า pulse rate หรืออัตราการเต้นของชีพจรอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครั้งก็คือปกติค่ะเราก็จะบันทึกค่านี้ไว้แต่ละบุคคลก็จะมีค่าแตกต่างกันไปหนูบันทึกของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไป station ต่อไปกันค่ะ ค่ะเมื่อกี้สาธิตการวัดความดันโลหิตกับชีพจรไปแล้วนะคะเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานต่อมานะคะเราก็จะมาสาธิตในการใช้เครื่อง Body Composition ค่ะเพื่อจะดูองค์ประกอบต่างๆภายในร่างกายทั้งแฟตทั้งมวลกระดูกนะคะรวมถึงมวลของกล้ามเนื้อและอื่นๆวันนี้ขอเปลี่ยนคนนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พี่สุปกรณ์อาจจะมีการติดขัดไม่สามารถทำตามใจอาจารย์ได้ครบทุกสิ่งนะคะเนื่องจากว่ามีอ c เซสซอรีบางชิ้นที่พี่สุปกรณ์ มีในร่างกายไม่สามารถถอดได้นะคะเนื่องจากเครื่องนี้นะคะจะต้องถอดอุปกรณ์ที่มีลักษณะการนำสัญญาณไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของเราออกก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนนาฬิกาอ่า เพชรพลอยอะไรต่างๆนะคะที่อยู่กับเครื่องประดับอันนี้ต้องถอดออกก่อนนะคะโดยผู้ที่จะมาสาธิตให้เราจะเป็นพี่เยาะค่ะสวัสดีค่ะพี่เยาะเดี๋ยวให้พี่เยาะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่คริยะสาแมงนะคะพี่ก็เป็นพี่นักวิทยาศาสตร์นะคะที่อยู่ประจำสาขาชีวอนามัยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอรบกวนนะคะพี่เยาะถอดนาฬิกาแหวนหรือว่าชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะคะในร่างกายรวมถึงถอดถุงเท้านะคะเพื่อให้เกิดการนำสัญญาณของอิเล็กตรอนได้อย่างโฟลว์นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องเนี่ย detect องค์ประกอบของร่างกายได้อย่างถนัดนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะโดยเครื่องที่เราจะใช้นะคะะตอนนี้พี่เยาะพร้อมแล้วเนาะอ่าก็จะเห็นว่าพี่ยอมไม่ใส่ถุงเท้านะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอขึ้นไปยืนในเครื่องรับสัญญาณเนี่ยจะต้องให้ ผิวหนังของเราเนี่ยสัมผัสกับเครื่องนะคะแล้วก็ที่พี่ยอก็จะไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นนาฬิกาหรือว่าเป็นนำนำกระแสไฟฟ้าได้นะคะหรือว่าเป็นโลหะนั่นเองนะคะส่วนเครื่องอ่านี่คือเครื่อง body composition มีองค์ประกอบสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์ที่เราจะ input ข้อมูลต่างๆเข้าไป ส่วนที่สองนะคะคืออยู่ด้านล่างที่พื้นซึ่งเป็นแท่นรับสัญญาณนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่เยาะจะขึ้นไปยืนตัวเครื่องนะคะจะมีสายไฟสองเส้นนะคะเส้นหนึ่งนะคะสีดำเอาไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องอีกเส้นหนึ่งจะรับสัญญาณจากเเครื่องส่งสัญญาณที่พี่เยาะจะขึ้นไปยืนด้านบนนะคะ อ่าทีนี้ก็มาดูด้านหน้าของเครื่องนะคะ เอ๊บอาจารย์ขออนุญาตวางก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบที่หน้าจอของตัว body composition นะคะอ่าหน้าจอถ้ายังไม่ได้เปิดเครื่องเนาะตรงจอมอนิเตอร์นี้จะไม่มีสัญญาณใดๆขึ้นนะคะอ่าจุดที่ปุ่มไว้เปิดเครื่องนะคะคือสีส้มตรงนี้ค่ะกดลงไปหนึ่งครั้ง ค่ะเครื่องก็จะรันอัตโนมัติเนาะทำงานก็ดูว่าให้มันเป็นศูนย์ ศูนย์นะคะจากนั้นเราก็จะหักตัวน้ำหนักของเสื้อผ้าของผู้ที่ทำการทดสอบนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ ใส่ค่าลงไปแล้วก็ enter ค่ะ ก็รอจน ขึ้นเป็นลบ ศูนย์จุดห้า อันนี้ถือว่า ดำเนินการในการหักน้ำหนักของเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะจากนั้นไฟจะมากระพริบที่ step on นะคะแล้วก็กระพริบต่อไปเรื่อยๆตามที่เครื่องเนี่ยต้องการให้เราทำงานตามจุดต่างๆ step on หมายถึงตอนนี้พร้อมแล้วให้อาสาสมัครขึ้นยืนบน step ได้เลยค่ะ โดยวางเท้าเวลานักศึกษาปฏิบัติเองเนาะวางเท้าให้เหมือนพี่เยาะนะคะคือเท้าซ้ายและขวาจะต้องเหยียบอยู่บนแป้นที่รับสัญญาณนะคะ อาสาสมัครจะยืนด้วยความนิ่งนะคะแล้วก็ปล่อยตัวสบายๆอ่ะจนมันจะมีเสียงปิ๊บดังหนึ่งครั้งน้ำหนักก็จะขึ้นมานะคะจากนั้นก็จะปุ่ม ไฟกระพริบก็จะมาที่ body type นะคะถ้าอาสาสมัครเป็นบุคคลทั่วไปให้กด standard ถ้าอาสาสมัครเป็นนักกีฬาก็กดปุ่ม ที่สองนะคะเนื่องจากอาสาสมัครของเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะก็จะกด standard ค่ะ ต่อไปก็ใส่เพศนะคะถ้าเพศชายกดสีฟ้าเพศหญิงกดสีชมพูค่ะอาสาสมัครเราเป็นเพศหญิงนะคะ จากนั้นก็ใส่อายุของอาสาสมัครค่ะ ไฟก็จะมากระพริบที่ส่วนสูงนะคะเราก็จะใส่ส่วนสูงของอาสาสมัครค่ะ ทุกครั้งที่มีการป้อนค่าใดๆไปที่ตัวเครื่องนะคะเราจะต้องกด enter ทุกครั้งนะคะเมื่อป้อนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยอาสาสมัครยังคงยืนอยู่บน step นะคะ รอจนกว่าผลของการวัดจะออกมาเสร็จสิ้นนะคะอ่าก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษก็จะมีมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อน้ำหนักนะคะรวมถึงอายุที่เป็น metabolic age นะคะหรือว่าการเผาผลาญตามช่วงอายุค่ะจากนั้นเราก็จะมาแปลผลบันทึกค่าในตาราง ค่ะ เมื่อกี้วัด body composition สาธิตไปแล้วเนาะต่อไปนะคะจะมาวัดสัดส่วนออรอบเอวรอบสะโพกนะคะแล้วก็นำรอบเอวหารด้วยรอบสะโพกเพื่อหาสัดส่วนของ body นะคะเป็นการประเมินเพื่อดู การสะสมของไขมันตามจุดต่างๆนะคะเป็นการประเมินความเสี่ยงไปในตัวได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพี่เยาะจะเป็นผู้วัดนะคะแล้วก็ ผู้ที่เป็นผู้ถูกวัดก็คือพี่สุภกรค่ะโดยสายวัดนะคะอยู่ในมือพี่เยาะแล้วฝั่งที่ใช้นะคะจะเป็นด้านที่แสดงหน่วยวัดเป็นนิ้ว นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่เยาะสาธิตเลยค่ะอ่าสุภกรเชิญค่ะ
เชิญกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ
อย่างแรก
เราจะวัดรอบ รอบเอวนะคะให้ผ่านสะดือนะคะ
อ่าพี่เยาะบอกอาจารย์ว่าเราจะต้องมีจุด mark ของเอวคือสะดือค่ะ
ค่ะ ได้ค่าเท่าไหร่ก็คือจด
ค่ะจากนั้นนะคะก็บันทึกผลนะคะตามที่ได้นะคะอันนี้ขออุบอิบไม่บอกเนาะเป็นข้อมูลความลับของพี่เขานะคะแต่ว่าวัดดังนี้นะคะแล้วก็บันทึกค่าลงในตาราง
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นรอบสะโพก
ต่อไปก็เป็นรอบสะโพกค่ะ ค่ะแล้วก็บันทึกค่าเป็นนิ้วนะคะจากนั้นก็นำค่าเป็นนิ้วของรอบเอวหารด้วยรอบสะโพกจะได้ออกมาเป็นสัดส่วนค่ะอันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการบันทึกสมรรถภาพกายที่เป็นส่วนองค์ประกอบของร่างกายค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ก็วัด สัดส่วนของรอบเอวรอบสะโพกด้วยสายวัดเรียบร้อยนะคะถัดมาค่ะจะเป็นการดูความยืดหยุ่นของผิวหนังนะคะเพื่อดูว่ามี ไขมันเนี่ยสะสมใต้ชั้นผิวหนังมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยเครื่องที่เรียกว่า Skinfo Caliper ค่ะ เครื่องนะคะเวลาใช้เนาะจับให้ถนัดมือนะคะจากนั้นก็คือกดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วส่วนของ ที่หนีบนะคะตรงนี้ก็จะอ้าออกนะคะส่วนของหน้าจออาจะมีเข็มกระดิกนะคะแล้วก็หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะคะ อ่าเดี๋ยวขอรบกวนขอมือแป๊บนึงนะคะอ่าเวลาหนีบไปจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเราสามารถปล่อยได้ก่อนแล้วเราก็อ่านบันทึกผลจากตัวเลขที่ตัวเข็มชี้นะคะเวลาจะดึงเครื่องมือออกจากผิวหนังอย่าดึงโดยที่ปล่อยมือแบบนี้แล้วดึงนะคะมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ผิวหนังได้ต้องกดลงไปก่อนนะคะเพื่อให้ตัวล็อกเนี่ยคลายแล้วก็ถึงเอาออกนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการวัดตำแหน่งที่วัดนะคะสามารถวัดได้บริเวณ ฝั่งหน้าของท้องแขนตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ กดลงไปนะคะอ่ามันก็จะ ตัวหนีบจะอ้าออกนะคะแบบนี้แล้วก็หนีบลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะอ่านตัวเลขที่อยู่ที่หน้าหน้าจอของตัวเครื่องนะคะเวลาที่จะวัดเสร็จเรียบร้อยบันทึกผลเสร็จเรียบร้อยจะดึงออกต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อง้างตัวหนีบออกนะคะอ่าจากเรียบร้อยค่ะตำแหน่งถัดมานะคะสามารถจะเลือกวัดได้เหมือนกันก็คือเป็นบริเวณของหน้าท้องนะคะ ค่ะอ่ะ นี่นะคะก็จะบีบขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็วัดลงไปเหมือนเดิมนะคะอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะก็คือเป็นบริเวณด้านหลังค่ะอ่ะรบกวนหันหลังค่ะสุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวพี่ยอดจะช่วย ยกผิวหนังขึ้นมานะคะแล้วก็หนีบลงไปแบบนี้แล้วก็วัดค่า นะคะ เรียบร้อยค่ะตำแหน่งที่นักศึกษาจะใช้วัดได้ก็คือดังสาธิตนะคะเลือกนะคะตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใดไม่ได้ต้องวัดทั้งสามตำแหน่งเอาตำแหน่งที่ถนัดแล้วก็สะดวกต่อหน้างาน ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาวัดความยืดหยุ่นของร่างกายค่ะโดย step แรกนะคะที่เราจะวัดก็คือวัดแรงเหยียดขาและแรงเหยียดหลังค่ะโดยอุปกรณ์นะคะคือเครื่องนี้ค่ะเครื่องวัดแรงเหยียดหลังและขาค่ะ Back and Leg Stretch ค่ะ ในการใช้อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์จะมีมือจับนะคะ อ่ามีตำแหน่งแป้นที่ว่าให้เรายืนด้านบนนะคะแล้วก็มีหน้าจอของอุปกรณ์ ตำแหน่งของมือจับนะคะจะมีโซ่คล้อง หมายถึงเราสามารถที่จะปรับความสูงได้นะคะโดยวิธีการก็คือเราจะต้องขึ้นยืนแล้วก็เปรียบเทียบความถนัดในการดึงนะคะอันนี้คือ พี่สุปกรณ์วัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าถนัดตรงตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นก่อนจะดึงเราจะต้องเปิดเครื่องให้เป็นปุ่มออนค่ะ เดี๋ยวพี่สุปกรณ์จะสาธิตการดึงค่ะ ท่าในการดึงนะคะท่าในการดึงจะงอเข่าเล็กน้อยนะคะ ด้านหลังจะเหยียดตรงค่ะแล้วก็ ดึงมือจับนะคะให้เข้าหาตัวเองไปด้านทางด้านหลังทิศทางทางด้านหลังนะคะอ่าพี่สุปกรณ์ออกแรงดึงเลยค่ะ อ่าตัวเลขของตัวจอนะคะของเครื่องก็จะวิ่งเป็นตัวเลขแล้วก็จะอ่านบันทึกผลในค่าที่หยุดสต็อปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแรงเหยียดขาและหลังของพี่สุปกรณ์ค่ะจากนั้นก็บันทึกผลเรียบร้อยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวัดความอ่อนตัวของช่วงลำตัวค่ะโดยอุปกรณ์ที่ชื่อว่าม้าวัดความอ่อนตัวค่ะ วิธีการนะคะอ่านี่คือตัวม้าวัดความอ่อนตัวนะคะด้านบนจะมีสเกลตัวเลขบอกอยู่นะคะมีทั้งฝั่งที่เป็นเซนติเมตรและเป็นนิ้วนะคะ ถ้าเตรียมพร้อมนะคะตอนนี้พี่สุปกรณ์ก็จะนั่งราบลงกับพื้นขานะคะทาบไปกับบนพื้นนะคะช่วงเข่าสังเกตดีๆช่วงเข่าจะไม่มีการงอขึ้นมานะคะเข่าจะเรียบกับพื้นนะคะอ่ะลำตัวก็จะเริ่มที่จะโน้มเอียงไปด้านหน้านิดนึงนะคะปลายมือก็จะชนอยู่กับปลายนิ้วนะคะก็จะชนอยู่กับตัวคานที่เป็นอุปกรณ์ไว้เคลื่อน นะคะจากนั้นพี่สุปกรณ์ก็จะดันตัวโน้มไปด้านหน้านะคะแล้วดูว่าอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยที่เคลื่อนที่ได้ตัวนี้นะคะจะไกลออกไปกี่เซนติเมตรค่ะอันนี้ก็จะแปลผลออกมาเป็นค่าความอ่อนตัวพี่สุปกรณ์เชิญค่ะ อ่ะพี่สุปกรณ์ด้านเลยค่ะ อ่า โอเคค่ะตอนนี้ก็คือเอ่อเต็มที่ของความอ่อนตัวนะคะเรียบร้อยค่ะนั่งกลับปกติเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบันทึกค่าค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องวัดแรงบีบมือค่ะ โดยหน้าจอของเครื่องนะคะจะมีปุ่ม on off อ่าหน่วยนะคะจะวิ่งเป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะหน่วยเป็นกรัมตอนนี้หน้าจอยังไม่เปิดเนาะนะคะถ้าเปิดก็คือกดปุ่ม on นะคะรอจนตัวเลขนิ่งนะคะจากนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่สุปกรณ์จะสาธิตท่าทางนะคะใช้มือข้างที่ถนัดที่สุดนะคะยืนในท่าที่กำยำอ่ะยืนในท่าที่มั่นคงนั่นเองจากนั้นก็คือออกแรงบีบไปที่ ตัวจับนะคะให้แรงที่สุด อ่ะบีบเลยค่ะ พอบีบเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวเลขจะหยุดนิ่งเราก็จะทำการบันทึกค่าตัวเลขที่หยุดนิ่งค่ะไหนแสดงให้หน้าจอดูนะคะ อ่าตัวเลขก็จะหยุดนิ่งค่ะเราก็จะบันทึกเลขนี้ค่ะหน่วยเป็นกิโลกรัมเรียบร้อยค่ะหลังจากวัดความยืดหยุ่นของร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะใน step ถัดไปเราก็จะมาวัดการทำงานของหัวใจค่ะโดยอุปกรณ์แรกนะคะจะเป็นกล่องหรือถ้าที่บ้านมี stand หมายถึงบันไดก็เดินขึ้นลงบันไดก็ได้นะคะเรียกว่า วาย เอ็ม ซี เอ ค่ะ จับจังหวะนะคะตอนนี้จะมีเสียงดังตึก ตึกตึกตึกอย่างนี้นะคะพี่สุปกรณ์จะเดินขึ้นและลงตัวกล่องนะคะเป็นเวลาหนึ่งนาทีจากนั้นก็จะมานั่งพักและทำการวัดชีพจรหลังจากที่เดินขึ้นลงกล่องเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อดูว่าอัตราการทำงานของหัวใจเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่สุปกรณ์จะสาธิตการขึ้นลงตามจังหวะค่ะ เชิญสุปกรณ์ค่ะ อ่ะท่องอย่างนี้ได้เลยนะคะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเครื่องมือถัดไปที่จะทดสอบสมรรถภาพการทำงานของหัวใจนะคะก็คือลู่วิ่งค่ะนักศึกษาสามารถวิ่งเดินหรือเดินเร็วก็ได้นะคะอาจารย์ให้บันทึกสองค่าด้วยกันค่ะลำดับที่หนึ่งคือเดินหรือวิ่งในระยะทาง สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะบันทึกระยะเวลาที่ใช้ค่ะ ค่าที่สองคือให้เวลา สิบสอง นาทีนะคะเดินหรือวิ่งแล้วก็บันทึกระยะทางที่ได้ค่ะหลังจากนั้นก็จะไปแปลค่าเปรียบเปรียบเทียบกับตารางสมรรถภาพในคู่มือค่ะเดี๋ยวพี่สุปกรณ์จะสาธิตการเดินเร็วให้ดูค่ะเชิญสุปกรณ์ค่ะ เครื่องลู่วิ่งนะคะแต่ละเครื่องจะสามารถตั้งฟังก์ชันได้แตกต่างกันไปนะคะตามรุ่นของมันนะคะสามารถตั้งระยะ speed นะคะหรือว่าความลาดชันของทางเดินได้นะคะอันนี้พี่สุภกรก็จะเลือกเป็นเดินทางเรียบนะคะแล้วก็ตั้ง speed นะคะอ่ะ เอาตามสมรรถภาพตัวเองนะคะนักศึกษาสามารถที่จะตั้ง speed ให้เร็วหรือช้าได้ตามความ รู้สึกเหนื่อยของร่างกายนะคะห้ามฝืนนะคะ แล้วก็ เดินแบบนี้อาจจะวิ่งหรือเดินเร็วเนี่ยค่ะไปตามระยะเวลากับระยะทางที่อาจารย์กำหนดให้บันทึกค่าค่ะ ค่ะใน step ถัดมาของการทดสอบสมรรถภาพกายค่ะคือทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ในท่าที่จะทดสอบมีสองท่าด้วยกันค่ะก็คือซิทอัพและวิดพื้นค่ะในท่าของการซิทอัพนะคะตอนนี้พี่สุภกรนอนราบเนาะแล้วก็ชันเข่าขึ้นมาในองศาที่พยุงตัวได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะสาธิตการซิทอัพนะคะซิทอัพไปเป็นเวลาหนึ่งนาทีแล้วก็นับจำนวนครั้งนะคะว่าสามารถซิทอัพได้กี่ครั้งในหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะเริ่มค่ะสุภกร ค่ะพี่สุภกรก็จะประคองลำตัวนะคะแล้วก็นำหัวขึ้นมาชิดหัวเข่านะคะ ค่ะแล้วก็ทำไปเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ขอบคุณค่ะสุภกร ค่ะต่อมาก็คือจะเป็นท่าของการวิดพื้นค่ะทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้พี่สุภกรสาธิตทั้งท่าที่เหมาะสำหรับเพศชายและท่าที่เหมาะสำหรับเพศหญิงนะคะเหมือนกับการวิดพื้นค่ะเอ่อขอโทษเหมือนกับการซิทอัพอ่าเราก็จะนับจำนวนครั้งในหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็บันทึกผลค่ะ อ่าเดี๋ยวให้พี่สุภกรสาธิตค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นท่าที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายนะคะ ค่ะต่อไปนะคะพี่สุปกรณ์รบกวนสาธิตท่าผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงนะคะต่างกับผู้ชายคือก็จะเอาเข่านะคะปักลงนะคะแต่ถ้าผู้ชายเมื่อสักครู่คือขาตึง เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะพี่สุภกร